จัดแล้วเนาะให้เหลืองเนะาะเวลาหนึ่งโมงมากองคอนเลยมากองคอนเลยนี่กูตายเนาะม่ตายแก okay. สุดเลย ไฟเดินมาตั้งเนี่ยต่อกลางทางเลยหันเจ็ดนาทีหอ้หอดเจ็ดซ้ำยังไม่ตายซ้ำโอ้ยเสียสุดเลยยาลูกมาเนาะไฟเหลืองเนาะวันที่เศร้ายังไม่ตาย ี่ิศว์วิศว์เก้าเดือนหนึ่งเนาะเวลาหนึ่งโมงไปตอกางทางเลยแถวผาตั้งเนาะโคปาแถวนี้สั้นพดเขาจะต้องใดินโตกางทางเนาะมาเนาะมาเนาะลูกโอ้หมักไงเลย ใส่เหลืองอ่ะดีน่าโหดเลยขันหกเจ็ดดอกโมเมนต์เจ็ดนาทีสายล่าไก่ปลาขึ้นไปทท้งพ่ดค่อยน้ำก้นเขาผู้สั้นพ่นอ่ะพอดดีดยินเสียงขันสองบานขันเจ็ดดอกตอนนี้อะตอหิมทางค่อยนางอยู่ในฮะมาทางหลังโมเห็นค่อยใส่ เจ็ดดอกเนาะประมาณสองนาที้วนะไปสองนาทีปายนะพอใกล้ทันี้เขากวนลายแล้วนะี่เขาว่าด่านซีนะ่างยางคนต่อลายใกล้พอเขา้เาไฟเหลืองมาลองกับพ่อได้กินอยู่ ขีดด่านให้เหลืองจันแล้วเนะต็มแล้วยิงคอนแรกท่านบุตรายเนาะสักนำเอาบุได้คอนแรกผาดเต็มหนึ่งละอันนี้เต็มสองนะาะลาหนึ่งมงแก่สุดเลยเอาหมาเน่าลก แต้มที่6เนาะของเจ้าไฟเหลือง